ความสมมติความรู้สึกที่ที่พี่ฟ้ามีอ่ะมันก็รู้สึกกับหนูได้แค่คนเดียวถูกปะ ความรู้สึกที่มันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ความว่าไม่มีสถานะ มันก็รู้สึกกับเราได้คนเดียว
คนเรามันสามารถพูดคำว่ารักได้ตลอดเวลาจนบางทีมันไม่มีความหมายจริงๆเพราะฉะนั้นการที่พูดคำว่ารักให้ฟังทุกวันอ่ะมันมันไม่จำเป็นจริงๆแต่ว่าการกระทำในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตกันแบบในสิ่งเล็กน้อยเนี่ยแม่งโคตรสำคัญเลยเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เขารู้ว่า ผมไม่จำเป็นที่จะต้องพูดก็ได้แต่ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปอะไรเงี้ย
จากวันนี้จะขอแค่รักเธอ ให้เหมือนเป็นวันสุดท้าย จากวันนี้หมดแล้วทั้งหัวใจ ให้เธอนั้นเป็นคนสุดท้ายไม่ว่าจะมีอะไรหนักและหนาเพียงใดจะไม่ยอมให้มือฉันปล่อย ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะไม่ยอมให้ใจฉันเปลี่ยน จะรักเธอตลอดไป โอ้ โอ้ จากนี้จนวันสุดท้ายโอ้ โอ้ จะดูแลและคอยรักษาให้สุดหัวใจ จากวันนี้จะขอแค่รักเธอ ให้เหมือนเป็นวันสุดท้าย จากวันนี้หมดแล้วทั้งหัวใจ ให้เธอนั้นเป็นคนสุดท้าย
ความรู้สึกที่ที่ให้พี่ฟ้าก็มีจริงๆชอบผู้หญิงจริงๆมันต้องเป็นเขาคนเดียวถ้าไม่ใช่พี่เขาก็ก็ไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ว่าจะมีอะไร หนักและหนาเพียงใด จะไม่ยอมให้มือฉันปล่อย ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะไม่ยอมให้ใจฉันเปลี่ยน จะรักเธอตลอดไป